สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะอธิบายวิธีการได้ปืน Rocket Launcher แบบไม่จำกัดนะครับผมรวมไปถึงวิธีการหาเงิน สอง ล้านนะครับ แล้วก็การหาชามของ Leon นะครับ เอาไว้ลดราคา Rocket Launcher ให้มันถูกลงด้วยนะครับผม ปืนนี้มันคืออะไร Rocket Launcher ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ามันเป็นปืนที่เอาไว้ฆ่าศัตรูทีเดียวตายเลยนะครับผมเอาไว้สำหรับการทำ speedrun หรือว่าจบเกมแบบรวดเร็วหรือว่าทำ S Rank นะครับ เงื่อนไขการได้ปืนก็คือว่าเราต้องเล่นเกมจบก่อน หนึ่ง รอบนะครับผมเล่นโหมดอะไรก็ได้นะครับ เล่นโหมดง่ายโหมด Assist โหมดยากก็ได้ พอจบเกมแล้วเนี่ยในรอบถัดไปนะครับให้เราโหลด save ขึ้นมาเป็น New Game Plus นะครับเล่นรอบนี้พ่อค้าเนี่ยจะมี Rocket Launcher ขายในราคา สอง ล้านเลยนะครับผมแล้วก็ในตัวเกม New Game Plus เนี่ยเราสามารถที่จะไปหาพ่อค้าได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ Leon ออกมาจากบ้านหลังแรกเนี่ยจะมีพ่อค้าเพิ่มมาหนึ่งตัวตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะคุยแล้วก็ไปซื้อ Rocket Launcher ได้ต้นเกมเลยนะครับ ทีนี้พูดถึงข้อจำกัดนะครับก็คือว่า Rocket Launcher เนี่ยเราสามารถเล่นได้เฉพาะ New Game Plus เท่านั้นนะครับเราไม่สามารถที่จะไปซื้อตอนที่เราเล่นแบบ New Game ธรรมดาธรรมดาได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราเลยไม่สามารถที่จะเอา Rocket Launcher เนี่ยไปเก็บ rank แบบ S Plus หรือว่าไปเก็บหูแมวอะไรได้นะครับ อันนี้บอกไปก่อน แต่ว่าเราสามารถใช้ Rocket Launcher ไม่จำกัดนะครับไปเก็บปืนชิคาโก้กับเกาะแอชลีย์ได้ เพราะว่าเงื่อนไขของการได้ สอง อย่างนี้มันคือการเล่นโหมดโปรให้ได้ rank A ขึ้นไปใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมเลยแนะนำว่าให้เรารีบเก็บปืนนี้ให้ได้ก่อนเลยนะครับผมรีบฟาร์มเงินให้ได้ สอง ล้านนะครับทีนี้เรามาพูดถึงการฟาร์มเงินบ้างมันฟาร์มเงินยังไงนะครับพอเล่นจบเกมรอบแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับไปเริ่มเล่นโหมด Assist หรือว่าโหมดง่ายสุดนะครับแล้วก็ไปเก็บสมบัติทุกอย่างในเกมให้ครบเลยนะครับการเก็บสมบัติครบเนี่ยนอกจากเอาของมาขายนะครับก็ยังเป็นการทำ challenge ได้ ซี พี ด้วยนะฮะ ให้เราไปซื้อแผนที่นะครับมาดูว่าตำแหน่งของสมบัติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะหรือว่าไปหาวิดีโอไกด์ตำแหน่งของสมบัติใน YouTube ก็ได้นะครับผมมีเยอะมากๆเลยไปค้นเอาคำว่าแบบ อาร์ อี สี่ Collectible ตามนี้เลยนะครับเราไปค้นหาดู พอเก็บครบแล้วเนี่ยเราก็เอามาขายนะครับทีนี้พวกที่มันเป็นสมบัติฝังเพชรนะครับอันนี้เนี่ยให้เรากดตารางดูด้วยว่าเราจะผสมเพชรยังไงให้ได้คูณเงินเยอะที่สุดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นมงกุฎอันนี้นะครับที่เป็นสมบัติที่ขายได้ราคามากที่สุดนะฮะก็ให้เราใส่เพชรหลากสี ห้า อันเลยนะครับหลายสีแบบนี้นะครับเราจะขายได้ราคา หนึ่งแสน เลยนะครับต่อชิ้นซึ่งรอบนึงเนี่ยมันมีมงกุฎสองอันก็ สองแสน แล้วนะครับรวมไปถึงการเก็บเงินตามทางต่างๆนะครับผมเก็บเงินไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่กระเป๋าสีทองอันนี้คือจะเพิ่มเงินที่เก็บได้ตามพื้นนะครับเราก็จะได้เงินรอบนึงเนี่ยแค่สมบัติกับของตามทางนะครับเงินเนี่ยประมาณล้านห้าแล้วนะครับนี่คือยังไม่รวมการขายปืนเก่าทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่าปืนเนี่ยมันสามารถที่จะ ซื้อคืนได้นะครับ ก็ขายปืนเก่าทิ้งได้เลยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับเล่นอีกรอบนึงเนี่ยเราก็จะได้เงิน สอง ล้านแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากจะ advance ไปหาจี้ของ Leon นะครับหรือว่า Leon Charm ที่ถือ Rocket Launcher เนี่ยลดราคา Rocket Launcher อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ราคาเหลือล้านหกนะครับ ทีนี้หลักการของไอ้ตู้กาชานะครับ ตู้กาชาเนี่ยมันไม่สุ่มนะครับ มันเป็นแบบ fix เลย ขึ้นอยู่กับว่า pattern การใส่เหรียญของเพื่อนๆเนี่ยจะใส่เหรียญยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมใส่เหรียญเงิน หนึ่ง อัน เหรียญทอง สอง อันเนี่ยผมจะได้จี้อันนี้ตลอดนะครับผมไม่เชื่อลองไปโหลด save ขึ้นมาใหม่นะครับ เราจะได้แบบเดิมตลอด จะสลับเป็นเหรียญทอง สอง อัน เหรียญเงิน หนึ่ง อันก็ได้นะครับ ไม่มีผลเลยนะครับ ใช้ pattern การใส่แบบเดิมเนี่ยเราก็จะได้แต่ของรางวัลแบบเดิมตลอดออกมานะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาหรือว่า save file ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการหาจี้แบบง่ายสุดนะ อันนี้ขอพูดคร่าวๆก่อน เดี๋ยววิดีโอแบบเต็มๆเนี่ยรออีกทีนึงนะครับผมก็ให้เราไปเก็บเหรียญเงินเหรียญทองเนี่ยเยอะๆเลยนะครับ เสร็จแล้วไป save เกมไว้ก่อน แล้วก็ลงมาใส่ตาม pattern แบบนี้นะครับ ลองใส่เหรียญเงิน สาม อันก่อน ใส่จนกว่าเหรียญเราจะหมดเลยนะครับ ว่าเราได้จี้ลีออนหรือเปล่า ถ้าไม่ได้นะครับให้ออกแล้วก็โหลด save ขึ้นมาใหม่นะครับ ลองใส่ สอง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองดูบ้าง อ่ะมันได้จี้ลีออนไหมใส่หมดแล้วปุ๊บไม่ได้โหลด save ขึ้นมาใหม่นะครับ ใส่เหรียญเงิน หนึ่ง อัน เหรียญทอง สอง อันบ้าง อ้าวได้ไหมไม่ได้ก็โหลด save มาใหม่นะครับ แล้วก็ลองใส่ สาม เหรียญทองดูบ้าง พอใส่หมดแล้วไม่ได้ อันนี้คือทำใจนะครับผม แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ ไปวิ่งเล่น หรือว่าไปเก็บเหรียญเพิ่มเติม แล้วก็มาลองเปิดใหม่อีกรอบ เพื่อดูว่าเราได้ charm ของลีออนหรือเปล่า หรือว่าเราได้ charm ใหม่ๆบ้างหรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ยเราได้ charm ของลีออนก็จริง แต่ว่าเราเสียเหรียญไปเยอะมาก แล้วก็ได้แต่จี้แบบซ้ำๆกันมา อาจจะไม่คุ้มก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมพอจะเห็นภาพนะ และนี่ก็คือการเก็บปืน RPG แบบไม่จำกัดนะครับรวมไปถึงการหาเงินด้วย ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ วันนี้ผมมาริสป๊อปนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ